สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้ามืดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เช้ามืดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะแปดโมงแล้วล่ะค่ะ ก็เพิ่งลงมาแล้วค่ะ ตามสเต็ป ขณะจะไปโรงเรียนนะคะนี่ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ทั้งวันแน่เลยค่ะ แต่ เหมือนพยากรณ์อากาศจะบอกว่าอาจจะมีฝนตกประปรายนิดหน่อยนะคะ เออวันนี้จะเดินเออเดินไปทางลัดดีกว่านะคะ คิดว่า ถ้าไปฝั่งนี้ก็อ้อมไปไกลค่ะ ไปทางลัดดีกว่านะคะ เห็นไหมคะ อากาศตอนนี้เช้าๆอย่างนี้ ท้องฟ้าก็ ใช้คำว่าแจ่มใสไม่ได้นะคะ ต้องขมุกขมัวตอนเช้าๆ ไม่มีแสงแดดนะคะ เราก็ไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ทางเดินที่จะถึงสถานีเมโทรนี้ ไม่มีคนเลยนะคะ <laughs> แสดงว่าคนยังไม่มาจากรถ เมโทรฝั่งในเมืองนะคะ ปกติจะมีคนเดินมาทำงานแล้วนะคะ วันนี้เดินคนเดียวนะคะนี่เพื่อนร่วมทางก็ไม่มีสักคนค่ะ ไม่รู้ไปไหนนะคะ เพื่อนร่วมทางตัวน้อยของเอี้ยง แต่ว่าเอี้ยงออกช้า หรือเปล่าก็เป็นได้ ไม่ช้านะคะ ก็เวลาเดิม ไม่เป็นไรค่ะ เดินคนเดียวก็สนุกดีเหมือนกัน นี่ค่ะ เดินมาถึงทางเลี้ยวที่ไฟสว่างไสวนะคะ แล้วมองมองไป ใต้เอ่อ ฝั่งไกลๆนู้นนะคะ ไกลสะพานลอยนะคะ ท้องฟ้าก็สวยเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นี่ แต่ว่า รู้สึกว่านับวันอากาศจะยิ่งท้องฟ้าจะยิ่งมืด มืดลงมืดลงนะคะ ต้องได้เปิดไฟจนกว่าจะเก้าโมงสิบโมงนู่นแหละค่ะ เหมือนจะมีฝนตกด้วยล่ะค่ะ ท้องฟ้าอย่างนี้ ไม่ รถยังไม่มานะคะ เป๊ะค่ะ เดินลงบันไดมากำลังจะถึงแล้วนะคะ รถก็วิ่งเข้ามาถึงสถานีพอดีค่ะ เป๊ะค่ะ แต่เอี้ยงก็ยังไม่ไปหรอกค่ะ เพราะว่ายังไม่แปดโมงตรงเท่าไหร่นะคะ ไปคันหลังก็ได้ค่ะ อีกห้านาทีเขาก็มาแล้วนะคะ นู่นนะคะหกนาทีเองนะคะ แป๊บๆนึงแหละค่ะ เอี้ยงก็จะแบบว่ารีบไหม ก็ไม่ค่อยรีบค่ะ ค่ะ เลิกเรียนแล้วนะคะ แล้วลงมาปุ๊บฝนตกนะคะ นี่ โอ้ย พยากรณ์อากาศที่นี่ เป็นอะไรที่เหลือจะเชื่อจริงๆนะคะ ต้องได้ใส่ฮู้ดอะค่ะ ยังต้องเอาฮู้ดมาคลุมผมแล้วนะคะ ไม่งั้นจะเป็นหวัด มันตกซ้ำแซะยังไงไม่รู้ค่ะ อ่า สงสัยว่าเพื่อนเพื่อนร่วมห้องไปแล้วแน่เลยค่ะ วันนี้ครูปล่อยเร็วกว่าประมาณหกนาทีเจ็ดนาทีนี่แหละค่ะ ไม่เจอใครที่ป้ายรถเมล์เลยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ คอยได้ ไม่นานเกินรอหรอกค่ะเวลานี้ ค่ะ แล้วตอนนี้ยังก็กำลังจะทำอาหารนะคะ อาหารเย็นนะคะ อ่า มันเป็น ลี ลีสิปาปูเยาเห ลิฮะนะคะ นี่นะคะ ชื่อเขานะคะ ก็คือส่วนประกอบมันก็หลักๆก็จะมี เนื้อล่ะค่ะที่เอี้ยงจะต้องไปเอามาใส่นะคะนี่แหละค่ะเอี้ยงก็จะผัดเนื้อใส่กระทะ เนื้อบดใช่ไหมคะแล้วก็ ใส่ ผงนี่นะคะที่บอกไฟยีตะนะคะเป็น เหมือนออกแนวเครื่องปรุงเครื่องเทศของ พวกเม็กซิกันนะคะ อันดับแรกก็คือเอี้ยงก็ต้องต้มน้ำซุปก่อนใช่ไหมคะนี่ต้มน้ำซุปห้าเดซิลิตรนะคะแล้วก็ใส่คนอไก่ค่ะ แล้วก็ในชามนี้นะคะก็จะมี ข้าวสารอยู่สองเดซิลิตรครึ่งนะคะเอี้ยงก็ชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วส่วนประกอบถัดมาที่ต้องใช้ก็คือถั่วดำต้มนะคะ แล้วก็ข้าวโพดอยู่ประมาณสองร้อยกรัมนะคะแต่เอี้ยงซื้อถุงใหญ่มา ถุงใหญ่อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบกรัมเอี้ยงคงแบ่งแต่จะครึ่งนึงละค่ะ แล้วก็จะมี <coughs> มะเขือเทศนะคะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเอี้ยงยังไม่หั่นนะคะนี่ เดี๋ยวเอี้ยงขอเวลาต้มน้ำสักพักนึงแล้วก็ผัดเนื้อก่อนนะคะตอนนี้เอี้ยงก็ต้มน้ำซุป ไก่เสร็จแล้วนะคะต้มแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็กำลังตั้งกระทะรอให้น้ำมันเดือดจะได้เอา เนื้อลงไปผัดนะคะ น้ำห้าเดซิลิตรจะว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะคะแต่ว่า ข้าว ก็เออแต่น้ำเยอะกว่าข้าวอยู่ราคายังไงก็สุกนะคะ ยังคอยแป๊บหนึ่งนะคะนี่เดี๋ยวก็จะเอาเนื้อลงไปผัดเลยแล้วก็ใส่เครื่องเทศตามเลยนะคะยังก็เอาเนื้อลงไปผัดในกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวสักไม่สักพักนะคะอู้แม่อะไรคะนี่อู้ <laughs> จะบอกว่า ซกลกซนลนใช่ไหมคะภาษาบ้านเราเนี่ยเมื่อกี้ทัพพีก็ร่วงค่ะโอ้ย นี่แหละค่ะแล้วก็จะใส่ เครื่องปรุงตัวนี้เลยนะคะนี่แหละค่ะใส่ลงไปเลยนะคะไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะเห็นไหมคะที่บอกว่าเขาออกแนวเครื่องปรุงอันนี้จริงๆอะค่ะ ใส่เครื่องปรุงเสร็จยังก็จะใส่มะเขือเทศลงไปผัดเข้ากันเลยนะคะคลุกเคล้าเข้ากันเลยนะคะ ให้เขาเข้ากันประมาณนี้นะคะ มองมองไปก็จะเหมือนแบบ ผงกะหรี่ไหมคะ เพราะสีเหลืองๆอย่างนี้นะคะแต่ก็อาจจะใช่นะคะเพราะว่ากลิ่นมันก็คล้ายๆอยู่ แต่ไม่ใช่หรอกค่ะ ยังก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะนี่นะคะผัดสักประมาณหนึ่งนะหลังจากผัดไปสักพักหนึ่งให้ เครื่องปรุงกับเนื้อสัตว์เขาเข้ากันใช่ไหมคะเอี้ยงก็จะนำน้ำซุปที่เอี้ยงต้มแล้วนะคะมาเทใส่ในกระทะเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะสักครู่นะคะ ค่ะเอี้ยงก็เทน้ำซุปที่เอี้ยง ต้มไว้ก่อนหน้านั้นนะคะลงมาผสมกับ เนื้อที่เอี้ยงผัดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทิ้งให้เขาแบบอันนี้ สักพักหนึ่งนะคะสีสันอะไรเหมือนเขา เหมือนให้เขาเข้าเครื่องกันมากกว่านี้นะคะกับน้ำซุปนะคะ นี่แหละค่ะ จากนี้ยังก็จะนำถั่ว ที่ยังเอาไปเทน้ำออกแล้วก็ล้างใช่ไหมคะ ใส่ในชามนี้เลยนะคะ ข้างล่างเป็นข้าวนะคะ ข้าวดิบเลยนะคะ แล้วยังก็เทข้าวโพดที่แบ่งนะคะ ครึ่งนึงมาใส่ไปในนี้ด้วยกันเลยนะคะอุ๊ย ทำไมข้าวโพดออกไม่หมดคะนี่ นะคะเอาออกให้หมดนะคะ เพราะว่ายังเอามาครึ่งนึงค่ะ อีกครึ่งนึงที่เหลือนี้ยังก็จะกินนะคะ <laughs> คือเป็นคนชอบข้าวโพดอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าตรงนี้ให้เข้ากันใช่ไหมคะ คลุกเคล้าตรงนี้ให้เข้ากัน แล้วก็นำมาไว้ใกล้ๆกับกระทะค่ะ เพราะเราก็จะเท อ่า เนื้อที่เราผัดสุกเมื่อกี้นี่นะคะ จะมาใส่ในชามนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่า ให้เขาเดือดปุดๆอย่างนี้ก็เสร็จไปเลยค่ะ ยังก็ถือว่าเขาเข้ากันแล้วล่ะค่ะแล้วยังก็ปิดไฟแล้วด้วยนะคะนี่ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเตาอบนะคะ ยังก็จะกลับมาคลุกเคล้านี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ ซึ่งก็จะออกมาสีสันก็จะมีสีเหลืองสีดำนี่แหละค่ะ แล้วก็ออกเป็นสีแดงๆนะคะ นี่นะคะ คือยังไงล่ะคะ เราเราเราไม่ได้ใช้ข้าวตามสูตรที่เขาบอกก็อาจจะมีสุกยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้ข้าวแบบบ้านเราไงคะ แต่ก็โอเคนะคะ ถ้าใช้ข้าวแบบที่เขาบอกเป็นเม็ดเล็กๆสั้นๆอย่างนั้น มันก็ได้ซื้อมาอีกนะคะ ก็เลยตัดปัญหา เห็นไหมคะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะนี่ ยังก็เปิดเตาเมื่อกี้นะคะ อ่า ใช้ความร้อนที่สองร้อยองศานะคะ ประมาณสี่สิบห้านาทียังก็จะเทไอ้ที่ยังผัด ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้อะไรประมาณนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ คือความร้อนยังไงข้าวเราก็สุกนะคะ นี่แหละค่ะ ต้องเอาให้หมดนะคะ เสียดายของ นี่ไงคะ เดี๋ยวยังก็จะคนก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งอ่ะยังก็นี่นะคะทำการคนให้แบบว่า ให้ทั่วถึงเลยนะคะ คือ ให้ข้าวกับน้ำเขาได้เข้ากันให้ทั่วถึงแบบ ทุกเม็ดทุกหน่วยเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือตอนที่ยังไม่เอาเข้าเตานะคะ ถ้าเอาเข้าเตาแล้วน้ำมันก็จะงวดลงใช่ไหมคะ แล้วสีออกมามันก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวยังจะถ่ายให้ดูตอนที่ ครบประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาทำก็เกือบชั่วโมงหนึ่งจริงๆนะคะ สี่สิบห้านาทีนี้นี่ แต่ก็ถ้าอยากกินก็ต้องคอยใช่ไหมคะ <laughs> ก็ต้องคอยละค่ะ ดีกว่ากินบางทีก็กินซ้ำๆก็ ไม่รู้จะถ่ายให้ดูบ่อย ก็เกรงใจคนดูด้วยนะคะ แต่อันนี้ นานๆค่ะได้ทำกิน นี่นะคะ เองก็คนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คอยแค่เตาตัดไฟก็ เอาเข้าเตาอย่างเดียวนะคะ นี่อาหารที่อย่างที่เอี้ยงบอกไปนะคะ คือเครื่องปรุงเขาก็หลักๆเลยก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะส่วนมากจะใส่มะเขือเทศ แล้วก็เกลือหรือว่าบางทีก็ซื้อพวกเครื่องปรุงที่เป็นอย่างนี้มาเลยนะคะ แล้วก็มาเทใส่อะไรประมาณนี้ ง่ายไหมล่ะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่พร้อมเสิร์ฟอย่างเดียว นี่นะคะ สุกแล้วค่ะ แต่ว่าบางทีก็เหมือนข้าวจะแบบแข็งๆอยู่นะคะ เอ้ยจะบอกว่าข้าวไม่สุกก็มีนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้มีเยอะนะคะ เห็นประปรายนะคะ เป็นเพราะว่าเอี้ยงไอ้นี่แหละค่ะ แต่ถ้ากินก็คือเอาลงไปข้างล่างก็สุกเหมือนเดิมละค่ะ ร้อนขนาดนี้ใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะวันนี้หน้าตาสีสันสวยไปเลยนะคะ น่ากินค่ะ มาค่ะมากินข้าวกับเอี้ยงกันนะคะ